ขาหมูจานเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ขาหมูจานละ50ค่ะ
50 บาท กินยาจีนก็หอมมากเลยครับร้านนี้ พิกัดก็จะอยู่หน้าบิ๊กซี2นะครับ ฉะเชิงเทรา 11 โมงเริ่มขายแล้ว นี่ดูความน่ากิน
แล้วกับข้าวเก็บไว้นะเปล่า
โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่ที่ผมสั่งไปนะครับขาหมู อีกคำ
ไม่มีอะไรแล้วนะ
ขาหมูเขา เค็งๆ รสชาติแบบ
ข้าวอ่ะถ้ามันไม่นี่ก็ทิ้งไปเลยนะลูกกินไม่ได้อ่ะ ไก่อ่ะ
ผ่านครับ
พวกเกลือ